สวัสดีจ้าพี่โยโคราชบ้านเองนะจ้า วันนี้ก็เป็นวันจันทร์นะจ๊ะแต่ว่าพี่โยหยุดงานอยู่ด้วยจ้ะเพราะว่าเป็นวัน อ่าหยุดราชการนะจ๊ะ พี่โยก็เลย ช่วงที่พี่โยหยุดนะจ๊ะก็ พอดีเพื่อนอ้อยนะจ๊ะเขามี งานที่ต้องจัดดอกไม้เขามานะจ๊ะก็เป็น งานขาวดำนั่นแหละจ้ะเป็นงานขาวดำนะจ๊ะก็เลยพอดีเพื่อนอ้อยน่ะรับจัดดอกไม้รับจัดอะไรด้วยพี่โยก็เลยมาช่วยนะจ๊ะมาเป็นลูกมือนะจ๊ะ ก็มาตั้งแต่บ่ายสามนะจ๊ะนี่นะ อันนี้ก็คือไปช่วย เพื่อนอ้อยนี่เก็บ พอดีมีสองงานนะจ๊ะงานหนึ่งเพิ่งฌาปนกิจไปนะจ๊ะ โยก็เลยไปช่วย เก็บช่วยอะไรมาเลยละจ๊ะก็เลยเสร็จเรียบร้อยที่นี่ทางเจ้าภาพทางด้านนี้ก็โทรไปอีกนะจ๊ะว่าให้มาช่วยจัดดอกไม้ให้นะจ๊ะ ในการที่ว่าพี่โยกับเพื่อนอ้อยมาช่วยมาจัดดอกไม้ในแต่ละครั้งนะจ๊ะ ก็ คือจะเรียกแบบว่าราคาที่ไม่แพงนะจ๊ะก็เห็นใจเจ้าภาพด้วยนะจ๊ะแล้วก็ คือดู ตาม สถานภาพของเจ้าภาพด้วยนะจ๊ะว่า ว่าพร้อมเท่าไรหรืออะไรเงี้ยก็คือ ไม่ได้ว่าจะจัดแบบว่าคิดราคาแพงอะไรมากมายนะจ๊ะถือว่าช่วยทำบุญให้กับ ผู้ที่แบบว่าล่วงลับไปด้วยนะจ๊ะ ก็เลยส่วนมาก เพื่อนอ้อยก็เลยจะได้งานบ่อยนะจ๊ะเพราะว่าก็ถือว่าช่วย ทางเจ้าภาพอะไรด้วยนะจ๊ะก็จะเรียกแบบว่า ไม่แพงไม่เยอะอะไรอย่างงี้จ้ะก็ถือว่าทำบุญไปกับหรือว่าถ้าก็ให้มาเยอะเพื่อนก็จะทำบุญไปด้วยกลับไปคืนอย่างงี้นะจ๊ะ นี่นะจ๊ะพี่โยก็มาช่วยแยกดอกไม้มาช่วยจัดดอกไม้อย่างงี้ประจำนะจ๊ะนี่ก็มาเรื่อยๆอย่างงี้นะจ๊ะ นะจ๊ะเดี๋ยวพี่โยพาไปดูนะจ๊ะนี่ก็จัดได้ไปประมาณนึงแล้วจ้ะแต่ว่ายังไม่ได้เอาไปวางไว้นะจ๊ะ เพื่อนอ้อยก็ยืนเสียบยืนนั่นจ้ะแต่ว่าพี่โยก็มาช่วยแยกช่วยอะไรจ้ะเวลา เสร็จงานก็มาช่วยเก็บอย่างเงี้ยจ้ะเก็บแยกดอกไม้ส่วนมากดอกไม้ที่ใช้ก็จะเป็นดอกไม้พลาสติกนะจ๊ะเพราะว่าอยู่หลายวัน ก็จะได้ไม่เหี่ยวจะได้ไม่เปลืองงบประมาณด้วยนะจ๊ะถ้าไปซื้อดอกไม้สดอะไรเงี้ยก็จะประมาณ หมื่นสองหมื่นนี่นะจ๊ะแต่ว่าอันนี้ก็คือเราซื้อดอกไม้พลาสติกมาแล้วก็มาจัดให้มันเข้ากับนั่นก็จะมีเป็นพวก ใบไม้สดอะไรนี่แหละจ๊ะที่ว่าใช้นะจ๊ะ ว่าไงเพื่อนอ้อยเนี่ย
สวัสดีค่ะ
<laughs> เออสวยเลยนะจ๊ะวันนี้ จ้ะเหนื่อยไหมน้อนี่งานสองแล้วจ้ะนะ อันนั่นก็งานแรกนั่นก็
เก็บเมนเซ็ตค่ะ
<laughs> พี่โยก็ได้ไปช่วยไปอะไรเหมือนกันนะจ๊ะแต่ว่าก็ไม่ได้ถ่ายเลยจ้ะเพราะว่านั่นแล้วก็ตอนเก็บก็เก็บเลยแล้วก็
เก็บเมนเสร็จ
ขนใส่รถอะไรมาเลยนะจ๊ะ พี่โยก็มาช่วยนั่งนี่จ้ะแยกดอกมงดอกไม้ให้นะจ๊ะคอยยืนดอกไม้อะไรให้นะจ๊ะไปจ้ะเดี๋ยวพาไปดูเพื่อนปักกันนะจ๊ะว่าวิธีการปักของเพื่อน ก็ เอฟ ซี น่าจะเคยเห็นบ่อยๆนะจ๊ะก็ ปักงานทั่วไปเลยนั่นแหละจ้ะ ไปจ้ะเดี๋ยวไปดูกันนะจ๊ะ นะจ๊ะ นี่นะจ๊ะในการจัดวางก็จะ
ประมาณนี้ค่ะ
ทำเป็นนั่น เป็นโซนเป็นโซนแล้วก็เป็นพุ่มไปนะจ๊ะ จะมีโต๊ะมีอะไรไว้วางนะจ๊ะ นี่จ้ะเวลาพี่โยมาช่วยกันนี่จ้ะช่วยนั่งแยกช่วยนั่งขัด
สวัสดีค่ะ
ช่วยนั่งแยกนั่งขัดดอกไม้อะไรนี่นะจ๊ะ
นี่ค่ะ นี่ค่ะ เขามีดอกบัวแล้วก็เลยมาเพิ่มดอกอันนี้ให้
มีใบมีอะไรมีดอกดอกอันนี้ก็เป็นดอกพลาสติกนะจ๊ะที่ว่าพี่โยช่วย
ค่ะ
ขัดช่วยแยกไปนะจ๊ะนี่ ว่าเก็บรวมๆกันมาจากงานนู้นก็ มาเลยนะจ๊ะนี่ นี่ก็ โยกันเพื่อนอ้อยก็แสดงความเสียใจกับเจ้าภาพไปดานะจ๊ะแล้วก็
ใช่
ถือว่ามาช่วยทำบุญด้วยนะจ๊ะ เพื่อนอ้อยจะเป็นแบบว่าคิด
วันนี้เขา
คิด ในราคาไม่ค่อยแพงนะจ๊ะก็คือตามกำลังทรัพย์
ราคาช่วยค่ะ
เป็นงานช่วยนะจ๊ะส่วนมาก ก็เจ้าภาพก็ให้ค่าน้ำมันพันสองพันว่านี่เลยนะจ๊ะ
ทำบุญได้
<laughs> ก็ถือว่าช่วยกันได้นะจ๊ะก็เลย ถือว่าได้บุญไปนะจ๊ะนี่ คือชนะจะได้เป็น
ถ้าจะ ถ้าเจ้าภาพมีก็หลายบาท
<laughs> แล้วแต่กำลังเจ้าภาพนะจ๊ะถ้าว่าเจ้าภาพบอกว่าจัดแค่นี้พอประมาณนี้ก็พออะไรเงี้ยจ้ะเพื่อนอ้อยนี่ก็จัดให้ได้ดิจ้ะไม่ได้ว่าจะเกี่ยงเรื่องราคาอะไรนะจ๊ะ โยก็นี่จะถือโอกาสมาช่วยเพื่อนแต่ว่าในการเสียบการป้านี่ก็จะให้เพื่อนเสียบนะจ๊ะเพราะว่าน้ำหนักมือมันจะไม่เท่ากันนะจ๊ะ ก็ต้องให้เพื่อนเสียบปลั๊กไปคนเดียวเพราะว่าน้ำหนักมือของแต่ละคนมันจะไม่เท่ากันนะจ๊ะเดี๋ยวการวาง ดอกไม้กันอะไรมันจะไม่ ไม่สม่ำเสมออย่างเงี้ยจ้ะ จ้ะ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆกันนะจ๊ะ นี่เลยจ้ะวันนี้ก็มากับพี่นกยูงได้ด้วยจ้ะไม่ได้มาจากกับเพื่อนอ้อยเลยจ้ะพอดีพี่นกยูงไปซื้อกรรไกรให้ เพื่อนอ้อยนะจ๊ะ
ไก่หัก
กรรไกรหักใส่งานจนกรรไกรหักเลยเลยจ้ะนี่นะ จ้ะ มันมีวางกระผืนไหมวันนี้
มี
มีช่อวางกระผืนเลยจ้ะแต่ว่าอันนี้จะวาง แบบว่าข้างๆ
วันนี้ก็จะใส่ผงให้ด้วย
เดี๋ยว จะให้ดูไปคร่าวๆก่อนนะจ๊ะนี่นะจ๊ะ วันนี้พี่โยก็อาจจะยังไม่ได้กลับไปกินข้าวกับแมรี่นะจ๊ะเพราะว่าต้องมาช่วยเพื่อนจนกว่าจะเสร็จนะจ๊ะ นี่ก็จะหกโมงแล้วแหละจ๊ะ
อาจจะค่ำ
เพราะว่ามาตอนประมาณบ่ายสี่โมงเย็นนะจ๊ะนี่ แต่พี่โยไม่ได้ทายไม่ได้อะไรพี่โยก็เนี่ยจะคอย จับคอยยิบดอกไม้ใบไม้ให้นะจ๊ะว่าเพื่อนจะเอาอะไรจะได้ยื่นให้นะจ๊ะนี่ แต่ตอนนี้ก็ให้เพื่อนกลุ่ม <laughs> เอาเองไปก่อนนะจ๊ะ อยากได้อะไรก็ยิบเอาเองไปก่อนนะจ๊ะ อืม จ้ะ นี่เลยจ้ะ
ทดสอบอีกแล้ว
เดี๋ยวก็จะพิธีการแล้วนะจ๊ะนี่ ก็เลยให้
แสดงความเสียใจ นะครับกับทาง ตระกูลปานกลาง นะครับที่ได้เสียบุคลากรในตระกูล
งานแต่งงานบวชอะไรเพื่อนอ้อยก็รับด้วยจ้ะ
ของวันนี้
แต่เป็นมาปกติตั้งพอเข้าไป
ดังนั้นนะครับบรรดาพ่อแม่
นั่นก็
นะครับ
พี่นกยูงก็มาด้วยจ้ะเนอะ
เอา
สวัสดีค่ะ ไปซื้อของ
ที่
พี่นกยูงก็ไปซื้อกรรไกรมาให้นะจ๊ะพอดีกรรไกรหักแล้วจะใช้งานนัก
ได้เอาแบบเดิมไม่มี ร้านกระบะครับมิด
ซึ่งกันและกัน ในช่วงเวลา
มิดเออ
เรามี
จ้ะเดี๋ยวก็จะนั่งแยกใบมงใบไม้อะไรให้เพื่อนไปนะจ๊ะแล้วก็เดี๋ยวให้เพื่อนเสียไปเรื่อยๆนะจ๊ะนี่
ทุกต่อไป
เดี๋ยวตอนไปจัดบ้านเดี๋ยวพี่โยจะพาเขาไป
ทุกวันมันง่าย
ดูอีกทีนึงนะจ๊ะว่าการจัดวางเป็นยังไงนะจ๊ะ
มีบุคลากร
แต่ก็ยัง ไม่ครบนะจ๊ะยังเหลือต้องมีพุ่มข้างล่างอะไรอีกนะจ๊ะ
ไปก็ใช้
อันนี้ก็พุ่มที่ว่างข้างๆนะจ๊ะนี่ด้านข้างนะจ๊ะ
สองเก้าเลยดิ
ไปจ้า
ทำบรรยากาศซื้อสอง
อันนี้เพื่อนก็จะยกไปแล้วนะจ๊ะเดี๋ยวพี่โยไปช่วยเพื่อนยกไปกันนะจ๊ะนี่ช่วยยกกันไปบ้างนะจ๊ะพี่โยก็ช่วยยกไปนู่นได้แล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวอีกช่อหนึ่งจ้ะเดี๋ยวพี่โยช่วย เพื่อนยกไปกันนะจ๊ะ นี่จ้ะตอนนี้ก็จะมาวางประมาณนี้ก่อนนะจ๊ะ
หายเป็นธรรมชาติหายไป
อันนี้เดี๋ยวก็จะมีที่พื้นตรงนี้อีกนะจ๊ะก็
แป๊บนึงแป๊บนึง
นี่เดี๋ยวเปลี่ยนมุมกันนะจ๊ะ
พิษอัน
เพื่อนวางผิดอันแล้วจ้ะ
สิ่งใดที่เป็นบุญเป็นกุศลเราก็
เดี๋ยวเปลี่ยนนะจ๊ะ
กุศลเอาไว้ นะครับสร้างบุญสร้างกุศลเป็นอนุภามุนีของตน
นี่ก็จะประมาณนี้นะจ๊ะนี่ที่ว่าพี่โยกับเพื่อนมาจัดนะจ๊ะ
งานก็ประมาณนี้
ทุกข์ก็พ้นจาก
อันนี้ยังไม่หมดนะจ๊ะเดี๋ยวยังเหลืออีกเดี๋ยวพี่โยก็จะพยายามถ่ายดูเรื่อยๆนะจ๊ะ
ไปทำซะเลยล่ะมันจะเป็นยังไงล่ะ เออ คืออะไรของมันล่ะเอาเรื่องเอาราวอะไรก็มันไม่ได้แล้วครับ
จ้านี่ก็เป็นผลงานของ พี่โยกับเพื่อนนะจ๊ะนี่
มันไปตามวัฏจักรคนละแหละ เห็นอยู่นะครับข่าวต่างๆก็เห็น
นี่นะจ๊ะก็ พอประกอบเสร็จก็ต้องไปวางแบบนั้นนะจ๊ะ
เราเห็นอยู่ในการ
ที่พี่โยมาถ่ายให้ดูนี่ไม่ได้ว่าแบบว่ามาล่วงเกินผู้ล่วงลับอะไรได้จ้ะพี่โยก็คือถ่ายอยากให้รู้ว่า มันเป็นอาชีพเสริมของเพื่อน พี่โยแล้วก็ของพี่โยนะจ๊ะที่ว่ามาช่วยกันอย่างเงี้ยจ้ะ
เขาว่า
มันก็มีรายได้เสริมอีกอย่างหนึ่งนะจ๊ะ
แต่ทุกวันนี้มันดีแค่
พี่โยก็เลยอยาก มาถ่ายให้ดูว่า
เออ
ไม่ว่าพี่โยทำงานประจำหรือว่าไปหาพวก
ก่อนสมัย
นอโจหาอะไรเงี้ยจ้ะพี่โยก็มีอาชีพเสริมแบบนี้นะจ๊ะที่ว่ามาช่วยเพื่อน
นี่บอก
จัดดอกไม้นี่แหละจ้ะมันก็เป็น
ทำ
รายได้เสริมเล็กๆน้อยๆขึ้นมาอีกอย่างนึงนะจ๊ะก็พอให้มี
ตามยถากรรมด้วยกัน
คือมาช่วยเพื่อนนี่ก็มีรายได้ด้วยนะจ๊ะแล้วก็
มีโอกาส
นั่นแหละจ้ะถือว่าเป็นรายได้
นะครับมาไว้อะไร
แบบว่าที่พี่โยมาถ่ายนี่ไม่ได้ว่ามาจะแบบล่วงเกิน
เราไป
ผู้เสียชีวิตหรือว่าอะไรนะจ๊ะเดี๋ยว เอฟ ซี จะ
เอาคน
คิดว่าพี่โยมาถ่ายเนี่ยมันเสียมารยาทไหมแต่ว่าพี่โยก็คือขออนุญาตทางเจ้าภาพเขานะจ๊ะว่า
นะครับ
ขอถ่ายวิธีการปักดอกไม้หรืออะไรเงี้ยนะจ๊ะแล้วก็
แต่
นะจ๊ะเจ้าภาพเขาก็อนุญาตนะจ๊ะ
ก่อนแต่ก่อนเขา
ก็พี่โยจะไม่พยายามไม่ถ่ายบ่อยเราจะแต่ว่าก็คือ
เจ็ดสิบห้า
อยากให้เห็นว่าเออพอ
เจ็ดสิบห้าคูณ
ปักเซตหรือว่า
เจ็ดสิบห้า
เรียงเซตแล้วอะไรนะจ๊ะไปบ้านยังไงอะไรอย่างเงี้ยจะ
ออกวัดเลย
ออกมาจะเป็นยังไงนะจ๊ะพี่โยจะไม่
ลงไปกัน
พยายามไม่ไปถ่ายรูปของผู้เสียชีวิตอะไรนะจ๊ะนั่นแหละจ้ะพี่โยก็เลยมาขออธิบายให้ เอฟ ซี เข้าใจว่าที่พี่โยถ่ายใน
นะครับก็ใกล้เวลาแล้วว่าเนาะ
ในคลิปนี้นะจ๊ะเพราะว่า มันเป็นเหมือน
ใกล้เวลา
<laughs> อาชีพเสริมของพี่โยอาชีพหนึ่งนะจ๊ะ
เพราะว่าวันนี้นะครับคืนแรกวันพรุ่งนี้เป็นคืนที่สอง
ที่ว่าทำให้พี่โย
คืนที่สองในวันจบ
มี รายได้มีอะไรขึ้นมานะจ๊ะพี่โยก็เลยอยากถ่ายดูนะจ๊ะว่านี่นะจ๊ะเวลาพี่โย
การทำบุญสังฆฤกษ์ด้วยนะครับ สองบ้านด้วย
มีงานที่ว่าต้องมาช่วยเพื่อนพี่โยก็มาอย่างเงี้ยจ้ะก็เลย
สองบ้านด้วยบ้านหมู่ที่หมู่สาม นะครับพระพุทธเจ้าก็สวดสองวันศาลก็ที่ศาลาธรรมประเทศว่าวันพรุ่งนี้เนาะ
ให้ เอฟซี ได้เห็นด้วยนะจ๊ะว่าพี่โย มาทำอาชีพเสริมอะไรมาทำอะไรยังไงอย่างงี้นะจ๊ะ
นะครับฉะนั้นประชาสัมพันธ์บรรดาพ่อแม่พี่น้องได้เข้าใจความนี้เด้อ
เดี๋ยวก็ ไปดูว่าเพื่อนกำลังทำอะไรต่ออยู่นะจ๊ะนี่
นะครับได้มาร่วม
นี่นะจ๊ะพี่โยก็มาช่วยแยกดอกไม้ยื่นดอกไม้อะไรให้นะจ๊ะเวลา
เริ่มจากหมู่สามเข้ามายังศาลาธรรมประเทศ
เพื่อนจะจัดจะอะไรอย่างเงี้ยจ้ะ
คงจะใช้เวลานั่นแหละนะครับพอสมควร
เพราะนั้น ก็เพื่อนก็
นะครับเพราะว่าผู้เรียนผู้เรียนผู้ชายก็
มี รายดงรายได้ให้เหมือนกันนะจ๊ะก็แบ่งปันกันนั่นแหละจ้ะ
เออ วันนั้นมาหาเราอยู่ว่า
พี่โยก็ถือว่าเป็นรายได้ของพี่โยอีกอย่างหนึ่งนะจ๊ะ
คนเราไม่รู้ห้าอย่างนะ
จ้ะเดี๋ยวพี่โยก็จะช่วยเพื่อนไปเรื่อยๆนะจ๊ะ
ไม่รู้ห้าอย่างไม่รู้วันเกิดไม่รู้วันตาย
จนกว่าจะเสร็จนั่นแหละจ้ะเดี๋ยวพี่โยจะให้ดูอีกทีว่าเสร็จแล้วผลงานออกมาจะเป็นยังไงอย่างนี้นะจ๊ะ
ไม่รู้สถานที่ สถานที่ตายก็ไม่รู้อ่ะ
เลื่อนนะครับเลื่อนลงมาดีกว่าเพราะว่าถ้าเลื่อนไปพุธหน้าอีกนะครับก็ตรง กับวันที่ยี่สิบสองนะครับซึ่งเป็นวันวิสาขบูชานะครับดังนั้นก็เลื่อนมาหาวันที่ แปดนะครับผมก็ได้ประชาสัมพันธ์ เรียนให้พี่น้องทราบไปแล้วนะครับ
จ้ะพี่โยก็มา
พี่น้องเราก็จะได้เตรียมตัวนะครับหา
ช่วย เพื่อน ยืนยืนงาน
นะครับหัวหมูนะครับเป็ดไก่กานะครับตามเท่าที่นะครับ นะครับ
ก็เดี๋ยวจะ
กำลังของเราจะหาได้นะครับ
ไก่พิธีแล้วนะจ๊ะเดี๋ยวพี่โยจะช่วยเพื่อนไปเรื่อยๆก่อนนะจ๊ะ
นะครับก็อยากให้ฝน
นี่จ้ะพี่โยก็แยกดอกไม้อะไรไปให้เลยด้วยจ้ะ เพื่อนอ้อยก็ไปปักเลยด้วยจ้ะ พี่โยก็พยายามถ่ายดูแต่ผลงานที่ว่า เพื่อนเข้าปักด้วยจ้ะ นะจ้านี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วด้วยจ้ะนี่ พี่โยกับเพื่อนก็จัดเสร็จเรียบร้อยแล้วด้วยจ้ะนี่ ก็เตรียมตัวจะกลับแล้วจ้ะ นี่จ้ะก็ เป็นอาชีพเสริมอีกอย่างหนึ่งของพี่โยแล้วก็เพื่อนนะจ๊ะนี่ ก็ที่ทำให้ มีรายได้ในการนั่นนะจ๊ะ ถือว่าเป็นรายได้เหมือนกันเลยนะจ๊ะนี่ พี่โยก็ได้มาได้น้อยพี่โยก็อาศัยว่าทำแล้วก็เอาบุญไปด้วยนะจ๊ะ จ้า ก็เป็นผลงานของ ส่วนมากถ้าปักนี่ก็จะให้เป็นของเพื่อนอ้อยก็ได้จ้ะพี่โยก็คอยมาแยกดอกไม้แยกอะไรให้นะจ๊ะนี่ นี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะ ก็สามทุ่มเลยนะจ๊ะพี่โยก็จะต้องเตรียมตัวกลับนะจ๊ะพรุ่งนี้ก็จะไปทำงานอีกจ้ะ จ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ เอาละจ้ะคลิปนี้ก็จะไปแค่นี้นะจ๊ะนี่ก็เสร็จเรียบร้อย <laughs> เพื่อนก็อาศัยอาบน้ำก็วัดเตรียมตัวกลับบ้านเลยนะจ๊ะพี่โยก็
มันร้อนเหงื่อมันเยอะ
นั่นแหละจ้ะ <laughs> พอดี ไหนจะเก็บงานจากกะที่เก่าแล้วก็มาทำอันนี้ใหม่นะจ๊ะก็เลยทำให้แบบว่าเพื่อนก็เหงื่อออกพี่โยก็นั่นมันก็เลยก็จะก็ไม่ได้เอาเสื้อผ้ามานะจ๊ะไม่ได้ติดรถอะไรมาก็เลยเดี๋ยวกลับไปอาบกับบ้านนะจ๊ะ เอาละจ้ะคลิปนี้ก็จะไปแค่นี้นะจ๊ะนี่ก็หารายได้เสริมพิเศษเล็กๆน้อยๆไปนะจ๊ะนี่ก็
เดี๋ยวนะคะให้ดูอะไรแป๊บหนึ่ง
<laughs> เอาละจ้ะคลิปนี้ก็จะไปแค่นี้นะจ๊ะพี่โยขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆคนนะจ๊ะที่ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจกับพี่โยแล้วก็ครอบครัวนะจ๊ะพี่โยรัก เอฟ ซี ทุกคนนะจ๊ะสวัสดีจ้า